คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้
สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นสมุนไพรดองเหล้านะครับ มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ร้านยาดองเนี่ยนะครับ ร้านไหนต้องมีนะครับ เป็นตัวหลักในร้านยาดองเลยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ท่านชายชอบนะครับ ในเรื่องของช่วยเรื่องของท่านชายนะครับ ก็บำรุงกำลังนะครับ ผม สมุนไพรดองเหล้าตัวนี้นะครับ ก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ตรงหน้าผมนี่เลยนะครับ นี่คือสมุนไพรนะครับ ต้นโด่ไม่รู้ล้มนะครับ ถ้าคนไม่รู้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางภูมิปัญญานะครับ ของคนโบราณโบราณนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ที่ปูทางให้เรานะครับ ได้เรียนรู้นะครับ ให้ความรู้นะครับ ได้สืบทอดกันมานะครับ เรื่องของสรรพคุณนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ ถ้าไม่รู้ก็เหมือนหญ้า เหมือนวัชพืชตัวหนึ่งนะครับ แต่นี่นะครับ เราศึกษามีคนปูทางให้แล้ว เรารู้นะครับว่านี่คือสมุนไพรนะครับ โด่ไม่รู้ล้มนะครับ ซึ่งนะครับเป็นสมุนไพรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพร ถือว่าเป็นสมุนไพรอันดับต้นๆนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ที่รู้จักกันมานานเลยนะครับ ในเรื่องหลักๆเลยนะครับ ที่รู้จักกันก็คือเรื่องของ การดองเหล้านะครับ โดยเฉพาะท่านชายนะครับ ตามร้านนะครับ ร้านยาดองนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นตัวหลักเลยนะครับ เป็นสมุนไพรหลักเลยนะครับ ในการทำยาดองนะครับ ในการดองเหล้านะครับ ซึ่งนะครับให้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องของท่านชายนะครับ แล้วก็เรื่องของการแก้กษัยนะครับ กล้ามเนื้อที่เราเสื่อมนะครับบำรุงกำลังให้ฟื้นคืนมานะครับ โดยเฉพาะท่านชายนะครับ ที่ใช้กำลังงานหนักๆนะครับ ก็ชอบนะครับ เลิกงานแวะนะครับ กลับบ้านก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วยนะครับในเรื่องของท่านชายด้วยนะครับ ผมก็เลยมีชื่อเสียงด้านนี้ด้านหลักเลยนะครับ ที่จริงเขามีเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ต้นโด่ไม่รู้ล้มนะครับ ก็ลักษณะนี่เลยนะฮะ ลักษณะใบเขานะครับ ก็จะเป็นใบ ด้านข้างนะครับ เป็นหยักๆนะครับ ข้างบนก็จะเป็นขนๆนะครับ ลักษณะใบก็เป็นคล้ายๆผักชีใบเลื่อยนะฮะ แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จะมีขนๆนะครับ ผมก็เป็นกอนะครับ เป็นเขาเรียกเป็นกอนะครับ เป็นถ้าเราดึงนะฮะขูดมากันเนี่ย ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ทุกส่วนเลยนะครับ รากเขาก็จะออกเป็นรากฝอย ฟูๆหน่อยนะครับ สีขาวๆนะครับ ก็ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ วิธีใช้นะครับ ทางคนโบราณนะครับ ก็ต้มน้ำทานนะครับนำไปต้มน้ำทานนะครับ หรือว่าอย่างที่บอกเกริ่นข้างต้นนะครับ เป็นยาดองเหล้าอย่างดีเลยนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ดูแลร่างกายนะครับ เรื่องของหัวใจนะครับ เรื่องของไตนะครับ ส่งผลถึงนะครับ ระบบสมองนะครับ หลอดเลือดดีทุกอย่างดีนะครับ เซลล์กล้ามเนื้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จึงนะครับมีชื่อเสียงในด้านปึงปังนะครับบำรุงกำลังท่านชายนะครับผมแต่ผู้หญิงก็กินได้ทานได้มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ก็เป็นต้นพืชนะครับที่ขึ้นได้ตามสวนนะครับ ท้องไร่นานะครับ เยอะนะครับ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ใช้สารเคมีกันเยอะไม่ค่อยเจอนะครับ เนี่ยกว่าผมจะเจอก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย มาปลูกนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โด่ไม่รู้ล้มนะครับ สรรพคุณนะครับ มีทั้งสรรพคุณนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่สืบทอดให้เรามานะครับ แล้วก็ยังมีนะครับการต่อยอดนะครับของแพทย์แผนโบราณนะครับ สมุนไพรโบราณนะครับ แล้วก็บวกกับนะครับ แผนปัจจุบันนะครับ ก็ต่อยอดนะครับ วิจัยกันออกมานะครับ สามารถรักษาโรคนะครับ เป็นตัวยารักษาได้หลายอย่างนะครับ ช่วยนะครับลดการเกิดนะครับ หรือว่าการ เสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ อันนี้นะครับช่วยนะครับชะลอนะครับ ก็คือไม่ให้เกิดมะเร็ง ไม่ให้เชื้อมะเร็งแพร่กระจายง่ายนะครับ เขาเป็น พืชนะครับ เป็นตัวสมุนไพรนะครับ ที่ต้องบอกว่านะครับทานนะครับ ถ้าคนไม่ชอบขมนะครับ ก็จะทานยากนิดนึงนะครับ เพราะรสชาติเขาออกขมนะครับ ผมขมแต่ไม่ขมเยอะแล้วขมพอประมาณนะครับ ผมแต่ถ้าใครไม่ชอบขมก็คือขมอะนะครับ ผมก็สรรพคุณนะครับ ก็ยังช่วยนะครับลดความดันในเลือดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ส่งผลดีนะครับ หลอดเลือดดีนะครับ ความดันเลือดนะครับ เราก็ลดลงนะครับ ความดันโลหิตสูงนะครับ ส่งผลต่อระบบของไตนะครับ ซึ่งการทำงานของไตก็ประสานกันนะครับ ของหลอดเลือดนะครับ ควบคุมแรงดันเลือดนะครับ ส่งผลดีต่อหัวใจนะครับ ก็คือเหมือนการบำรุงหัวใจไปด้วย อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ สมองด้วยนะครับ เสริมสร้างเซลล์กล้ามเนื้อนะครับ ที่สึกหรอด้านในนะครับ ก็คือ แก้กษัยนะครับ แก้กษัยก็คือร่างกายที่เสื่อมนะครับ เสื่อมร่างกายเสื่อมสมรรถภาพนะครับ หมดอายุและหมด การใช้งานที่ถดถอยลงไปแล้วนะครับ ก็สามารถฟื้นฟูได้นะครับ ก็ทานเป็นประจำนะครับ ผมฟื้นฟูกำลังนะครับ ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของคนโบราณเลยนะฮะ ก็คือช่วยให้เขาบอกทานสุขภาพดีอายุยืนยาวนะครับ ก็สามารถนะครับยังขับปัสสาวะนะครับโรคนิ่วนะครับ ขับลมเป็นยาขับชนิดหนึ่งนะครับเป็นยานะครับ ขับระดูขาวให้กับสำหรับผู้หญิงด้วยนะครับบำรุงเลือดสำหรับผู้หญิงก็เสียเลือดนะครับบำรุงเลือดนะครับ แต่ว่านะครับสตรีมีครรภ์นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะครับ เนื่องจากเป็นยาขับอ่อนๆนะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับ หรือไม่กินเลยดีกว่านะครับ เป็นยาขับนะครับ สตรีมีครรภ์นะครับ ผมห้ามทานนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ เคยนะครับ ก็ เด็กๆเล่นซนนะเนาะเลือดกำเดาไหลนะครับ อันเนี้ยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็บอกนะฮะ ขยี้ขยี้นะครับ แก้เลือดกำเดาไหลได้นะครับ หรือว่าพอกๆนะครับ โปะไปที่หัวนะครับผสมน้ำนิดนึงนะถูๆน้ำโปะไปที่หัวนะครับ เลือดกำเดาหยุดไหลนะครับ ผม ก็เป็นภูมิปัญญานะครับ ที่คนโบราณนะครับ ฝากมาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เก็บไว้นะครับ ผมวิธีใช้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ต้มทานนะครับ ทานน้ำนะครับ วิธีต้มนะครับ ใช้ทุกส่วนเลยนะครับ ทานเป็นแบบต้นดิบต้มก็ได้นะครับ ต้นสดเนี่ยนะฮะหรือว่าจะเอาเป็นแห้งเป็นหมาดได้นะครับ ถ้าต้มทานน้ำนะครับผมก็ 20-30 นาทีนะครับ ต้มจนน้ำนะครับหมาดลงไปนะครับ อันเนี้ยนะครับ ดึงตัวยาออกมาให้หมดแล้วนะครับ ทานได้เลยนะครับ ก็ทานนะครับ เป็นประจำนะครับถ้ามี เกี่ยวกับอาการที่เกิดเนื่องจากเรารู้ว่าเป็นอาการที่ไม่สบายนะฮะก็ประมาณสัก2อาทิตย์รู้นะครับ แต่ถ้า2อาทิตย์ยังไม่ได้ผลเลิกกินนะครับเลิกทานนะครับ ใช้ยาตัวอื่นไปนะครับ เพราะอาจจะไม่ถูกกันนะครับผมหรือว่านะครับวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือที่ชอบมากก็คือท่านชายอย่างที่บอกนะครับ อันเนี้ยจะดึงตัวยาออกมาไวนะครับ เนื่องจากนะครับทำเป็นสมุนไพรดองเหล้านะครับ ตัวของแอลกอฮอล์นะครับ มีฤทธิ์ร้อนนะครับ สามารถดึงตัวยานะครับ ในสมุนไพรของโด่ไม่รู้ล้มเนี่ยนะครับ ออกมาได้เร็วนะครับ แล้วก็เวลาเราทานไปนะครับ ใช้ออกฤทธิ์เร็วด้วยนะครับ ก็ท่านชายนะครับ มักจะใช้ชอบเลยนะฮะอย่างเงี้ยฮะเลิกงานกันนะครับ แต่อย่ากินเยอะอย่าทานเยอะนะครับ ก็เป็นทานเป็นที่เขาบอกนะครับ แก้กระษัยครับทานแค่เป๊กเดียวนะครับส่วนมากเขาจะทานกันตอนเย็นนะครับ ก่อนนอนนะฮะอันนี้จะใช้ได้ผลดีนะครับก็วันนี้นะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ก็มาหาประโยชน์นะครับ หาสาระนะครับ เรื่องของสมุนไพรนะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังๆนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับ ก็กำลังศึกษานะครับ แต่ศึกษามาพอประมาณนะอยากจะรู้นะครับ อยากจะเก็บภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณเนี่ยเก็บไว้นะครับ ซึ่งใช้ได้ผลดีสู้ยาแผนปัจจุบันได้เลยนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายเราด้วยไม่มีสารตกค้างนะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักเราไม่ได้เคยศึกษานะครับ คนโบราณไม่ปูทางให้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ไร้ประโยชน์นะครับ เหมือนหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ แต่พอเรารู้นะครับ วันนี้ได้รู้แล้วนะครับ พอเห็นนะครับ เก็บไว้นะครับ มาปลูกนะครับ เก็บเพื่อรักษาดูแลบำรุงร่างกายเราเองนะครับ ก็วันนี้ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ฝากนะครับ ฝากช่องนะครับ สาระสมุนไพรนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เคล็ดลับอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมไปได้รู้มานะครับ ก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับ วันนี้สวัสดีครับ